อะไรอ่ะม่อนปิน เห็นไหม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้อยู่บ้านก็อากาศร้อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคาเฟ่สวยๆไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวเราเพลินๆครับพาไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับผมไปเชาะดื่มกาแฟ ขึ้นไปทางฝั่งนั่นแหละครับผม เราไปดูกันนะครับ วันนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมเลยนะครับผมก่อนที่จะออกเดินทาง <laughs> สายสัตว์แบตก็พร้อม มาถึงแมคโครแล้วนะครับผมนี่แมคโครแม่แมคโครไหมแต่ก็ วันนี้เที่ยวเพลินๆครับผมซอ คาเฟ่สวยๆนั่งจิบกาแฟนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ แต่ตอนเช้านี่อากาศเย็นนะครับคุณผู้ชม โอ้ตอนเช้านี่หมอกก็เยอะลงเยอะอยู่นะครับแต่พอสายๆหน่อยก็ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ถ้าตรงก็เข้าอำเภอฝางนะครับ อันนี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่เลย ไปทางปุ่งน้ำร้อนนะครับ ไปทางปุ่งน้ำร้อน เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ2 กิโล แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนะครับ ประมาณนี้ เลยตรงไปอีกนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นโกบอลนะครับ เส้นนี้นี่จะเข้าไป นี่ก็ได้นะครับ ผมจะเข้าไปแม่อายก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปลอยโป่งปุ๊กก็ได้ แล้วก็เข้าไปปุ่งน้ำร้อนก็ได้นะครับ เส้นนี้นะครับ ผมถ้าเข้าว่าเส้นนี้นะครับ ถ้าเราตรงก็จะไปลอยล่างก็ได้แม่อายได้เข้าเชียงรายก็ได้นะครับ ผมตัวนี้จะเป็นเลี่ยงเมืองฝางนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลี่ยงเมืองฝาง เราก็ต้องตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับผมแถวเลี่ยงเมืองฝางนี่จะเป็นห้องแวกหมดเลยนะครับ ผมห้องแวกส้มนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยแถวนี้นะครับผม ว่าในอำเภอฝางนี่สวนส้มเยอะมากเลยนะครับเนาะ ฝางแม่อายนี่ส้มทั้งนั้นเลยนะครับนี่เจอไฟแดง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะเข้าโป่งน้ำร้อนนะครับถ้าตรงไปแม่อาย ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองฝางนะครับอำเภอฝางนะครับผม แถวนี้ก็จะเป็นขายจิ้นวัวนะครับ ผมจิ้นวัวสดๆทั้งนั้นเลย นี่เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปประมาณ 50 เมตร ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าโป่งน้ำร้อนนะครับโป่งน้ำร้อนครัวรัฐฉานเคยมาทำคอนเทนต์แล้วนะครับเนาะในโป่งน้ำร้อน แต่ครัวรัฐฉานไม่ได้เข้าโป่งน้ำร้อนนะครับ อันนี้จะเข้าไปทางเวียงหวายนะครับผม ครัวรัฐฉานไม่ได้เข้านะครับ ตรงนะครับผม ตรงไปทางว่านลานนะครับผม อันนี้จะเข้าเวียงหวาย แต่ก็จะเป็นในของอำเภอฝางเช่นกันครับผมเป็นยังอยู่ในอำเภอฝางอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับ ตำบลอะไรอะม่อนปิน สู่ตำบลม่อนปินครับผมนี่ครับนี่เลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลม่อนปิน ตรงไปอีกนิดก็ตรงไปอีกไกลอยู่นะครับผม ประมาณ10 กว่าโล ก็จะถึงบ้านลานเขตสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ไปทางหลอยล่างนะไปอะไรนะ เขื่อนบ้านลานเขื่อนบ้านลานก็เคยไปทำคอนเทนต์แล้วนะครับเนาะ แต่อันนี้ไม่ถึงนะครับ นี่ขึ้น นี่ไปนิดเดียวนะครับผมเลี้ยวซ้ายนี่ไปถึงวัดเวียงหวายเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็น คนละชานครับผมไทยใหญ่อยู่เยอะมากเลยนะครับผมผู้ชมหมู่บ้านนี้นะครับผมแถวนี้ไปนี่จะเป็น คนไทยใหญ่หมดนะครับก็เกือบหมดแล้วนะครับผม ขวามือน่าจะเป็นวัดเวียงหวายแต่เราเลี้ยวซ้ายนะครับผม เส้นนี้นี่ถ้าเราตรงไปก็จะไปถึงตรงนู้นขึ้นไปอ่างขางก็ได้นะครับผมขึ้นไปอ่างขางก็ได้ ไปอีกนิดนะครับผม ไม่ไกลแล้ว นู่นนู่นนู่นเห็นไหมแต่ก็วัดนู่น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  แล้วก็เลี้ยวขวานี่ นี่ ฮัลโหลเห็นไหม นี่ตรงนู้นแหละ แถวนี้จะเป็นห้องแหวกหมดครับผมแหวกส้ม เข้ามาประมาณ500 เมตรก็นี่เลี้ยวขวาขึ้นไปอีกนะครับผม จะมีดอยด้วยนะครับผม ถึงแล้วนะครับ มองลงไปข้างล่าง นี่หรือเปล่า เอารถจอดไว้นี่เหรอเดินขึ้นเหรอหรือว่าอย่างไรนี่แต่ก็ บรรยากาศดีมากเลยครับ ปรับปรุงนะครับผม สวยงามมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา ถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งครับ มันจะอยู่ด้านในอีก อันนั้นจะเป็นโคนอิน เดี๋ยวขอพรไว้พระนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับ เอาละครับผมโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงนี่แล้วนะครับ วัดพระธาตุนะครับผมเดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งมันจะเข้าไปข้างในนะครับผมมันจะเป็นวัด อันนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมคุณราชาพาชม บรรยากาศก่อนนะครับ จอดรถเลย ตากล้องไม่อยากลงอ่ะร้อนอันนี้ตากล้องเองนะครับผม อันนี้เป็นกำลังสร้างนะครับผมอันนี้จะปรับปรุงอยู่โบสถ์นี่นะครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชม นี่จะมองเห็นข้างล่างได้นะครับ นี่อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับผม พญานาคหมดนี้ ตรงนี้จะเป็นวัดพระธาตุนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นเวียงหวายนะครับ ผายเวียงหวายอำเภอฝางจะอยู่ตรงนู้นนะครับผม เห็นไหมครับบรรยากาศ อำเภอฝางอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่เป็นเขตของอำเภอฝางหมดแหละครับทุกท่านเลย เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับคุณผู้ชม ออกพรรษานี่น่าจะไม่ทันยังไม่เสร็จนะครับเนาะยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ เพราะว่า ตอนเช้านี่ก็ยังเย็นอยู่โอ้คุณอาจารย์ไม่ได้เอาหมวกมานะครับเนาะ ร้อนมากเลยนะครับวันนี้มาขอพรไหว้พระด้วย นี่ครับผม บรรยากาศก็ดีดีครับ ได้ยินเสียงเขาตีกลอง นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเดินลงไปนะครับผมเดินลงไปข้างล่างเมื่อกี้นะครับ ที่ครัวรัฐฉานถ่ายมา เอาละครับผมตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับผมสถานี ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะครับคุณผู้ชม ถึงแม้อากาศจะร้อนก็ มีคนจะกลับไปอีกที่หนึ่งที่เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมจะเข้าไปด้านในนี่แหละครับเดี๋ยวเราตามเข้าไป ดูกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครัวรัฐฉานก็จะเดินทางต่อครับ วันนี้เนี่ยทำประมาณ2 EP นะครับเนาะ